สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 22 นะฮะกุมภาพันธ์2567 นะครับวันนี้ก็ปล่อย 1 คันนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะปี 2024 สีเทานะครับ คันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้ากันลายเรียบร้อยหมดเลยนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาอัปเดตราคานะครับ แล้วก็รีวิวนะฮะแล้วก็มาดูวิธีการใส่ตะกร้ากันลายนะครับ ว่ารถใหม่นี่ใส่ตะกร้ากันลายยากไหมนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะฮะอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็อัปเดตราคาเงินสดให้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับ วันนี้ก็ขายได้แล้วนะฮะรถเพิ่งมานะครับ โทรบอกลูกค้าลูกค้ามารับเลยนะครับ คันนี้ทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ฮะนายช่างของเรากำลัง ตรวจเช็ค PDI นะครับ อันนี้ก็คือใส่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะ ก็ใส่ขั้วบวกกับขั้วลบนะฮะเสร็จแล้วก็ใส่ตะกร้า ใส่กันลายนะครับคันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้ากันลายด้วยนะครับผมนะฮะ ตะกร้าก็ของแท้ใบละ 371 บาทนะครับ ส่วน กันลายนะครับ 161 บาทนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของแท้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ คันนี้จะเป็นสีเทาน้ำเงินนะฮะสีที่ขายดีมากนะครับ นี่ฮะ รถเพิ่งมานะครับ แล้วก็โทรบอกลูกค้าลูกค้ามารับเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่ารอประมาณ 20 กว่าวันนะฮะอยากขี่รถแล้วนะครับ นี่ฮะ ข้างหน้าเขาสวยนะครับ เดี๋ยวใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับ ใส่ตะกร้าใส่กันลายไปนี่สวยเลยนะครับ ส่วนกันลายนะครับกันลายนี่ใส่ง่ายนะครับน็อตแค่ 3 ตัวนะฮะ1 2 3นะถอดน็อต3ตัวก็ใส่ได้เลยนะครับ แต่ว่าตะกร้านี่ใส่ยากนิดนึงนะครับ ถอดข้างหน้านะครับ แล้วก็ ใส่ขายึดนะครับ เดี๋ยวนายช่างของเราจะใส่ให้ดูนะครับผม คันนี้ลูกค้าใส่ ตะกร้ากันลายนะครับ แต่ว่าใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย แต่ว่ายังไม่ได้ใส่น้ำมันนะครับ เดี๋ยวรอนายช่างของเราประกอบตะกร้ากันลาย นี่สีใหม่สวยนะครับ ขายดีมากนะครับ สีนี้นะครับ ตอนนี้ราคาเงินสดนะฮะสำหรับราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 58,530 บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้านฮอนด้าจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ วันนี้ก็พามาดูช่างเขาใส่ตะกร้ากันลายนะครับ นะฮะเวลาถอดไปก็จะประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ก็จะโล่งเลยนะครับ เดี๋ยวนายช่างของเราจะใส่ให้ดูนะครับ เนี่ยก็จะมีขายึดตัวนี้นะครับ ใส่ยากนิดนึงนะฮะสำหรับใครที่ใส่เองนะฮะแนะนำให้ไปที่ศูนย์ดีกว่าครับให้ช่างเขาใส่ให้นะครับ เพราะว่ามันต้องถอดฝาครอบตรงนี้นะฮะมันต้องงัดนะฮะ ถ้างัดไม่ดีฮะพวกนี้มันจะหักได้นะครับ อันนี้นายช่างของเราจะใส่นะฮะตะกร้านี่ใส่ยากนะครับ ส่วนกันลายใส่ง่ายนะครับ นะฮะสวยนะครับ สีนี้ขายดีมากนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนี่สนใจเยอะมากนะครับสำหรับสีเทานะครับ วันนี้เข้ามา2คันนี่ โทรบอกลูกค้าลูกค้ามารับเลยครับคันนี้นะลูกค้าอยู่ในบุรีรัมย์นะฮะอยู่ใกล้ร้านนะครับ ลูกค้าบอกว่ามาถึงนี่โทรบอกเลยนะอยากขี่แล้วสีเทาตัวนี้นะ ลูกค้าบอกว่าสวยมากถูกใจมากนะสีเทาใหม่นะฮะ ลูกค้าจะเอาตั้งแต่สีเทาน้ำเงินแล้วนะครับ แต่ว่าเขาไม่ชอบตรงสีน้ำเงินนะก็เลยรอสีใหม่นะช่วงปลายปีพอดีนะครับ ก็ได้สีใหม่เลยนะถูกใจลูกค้าเลยนะครับผมนะ อันนี้คือราคาเงินสดที่ร้านฮอนด้าจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะเงินสดรวมจดทะเบียนก็อยู่ที่ 58,530 บาทนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้านฮอนด้าจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เพราะว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่นี่ขายไม่เท่ากันนะครับบางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้ บางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับ เนี่ยใกล้เสร็จแล้วนะครับนายช่างของเราใส่ตะกร้า เดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวลงให้ดูนะครับ เนี่ยใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ ก็จะมีน็อตตรงนี้2อันนะฮะแล้วก็ จะมีตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ใส่ตะกร้ากันลายนี่สวยนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ปี 2024 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับ มีทั้งหมดอยู่4สีนะฮะก็จะมีสีเทานะฮะที่เป็นสีด้าน แล้วก็สีแดงนะฮะที่เป็นสีด้าน แล้วก็ สีดำแดง แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสี ขาวน้ำเงินนะครับ สีแดงกับสีเทานี่เป็นด้านนะขาวน้ำเงินกับสี ดำแดงนี่เป็นเงานะครับ สวยนะครับ รถครอบครัวนี่ถ้าใส่ตะกร้ากันลายไปนี่ก็จะสวยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ บางที วัยรุ่นนี่เขาก็ไม่ใส่นะครับ แต่ว่าผมว่าใส่นี่จะดูดีกว่านะฮะดูสวยกว่า ใส่ของได้ด้วยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตะกร้าแท้นะฮะ ส่วนกันลายก็ใส่ง่ายนะครับนี่ฮะ ถอดน็อต3ตัวนะฮะแล้วก็ เอามาวางลงนะฮะขันน็อตกลับคืนก็ใช้ได้แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นไมค์ดิจิตอลนะครับนี่ สวยงามนะครับผมนะ อันนี้เราจะเติมน้ำมันให้ลูกค้า คันละ100 บาทนะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้เติมนะครับรอช่าง PDI นะฮะ ใส่แบตเตอรี่ใส่ตะกร้ากันลายก่อนนะครับ ในส่วนของถังน้ำมันนะถังน้ำมันนี่ จุน้ำมันได้ถึง 5.4 ลิตรนะฮะถังใหญ่นะครับเติมเต็มถังนี่ ขับทางไกลได้สบายเลยนะยูบอกก็ใหญ่นะครับแล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันของรุ่นนี้ก็อยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะฮะ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ เติมลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง 71.4 กิโลนะฮะ ตัวนี้ไฟท้ายนี่เป็น LED นะฮะไฟหน้าก็ LED นะครับผมนะ นี่ฮะรถผลิตวันที่ 20 นะกุมภาพันธ์ 2567 นะฮะ ผลิต 20 กุมภาพันธ์ 2024 นะฮะส่วนวันนี้วันที่ 22 ก็ขายได้แล้วนะครับคันนี้มาไวไปไวนะฮะ สีเทานี่จะขายดีนะฮะลูกค้า จองนี่โทรบอกนี่รีบมาเลยนะครับ เพราะว่าเขาก็อยากขี่นะครับผมนะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าถูกใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ที่ 092 157 7129 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไลน์แล้วก็เบอร์โทรผมเองนะครับผมนะฮะ นี่ฮะใส่แล้วสวยงามเลยนะครับ ใส่ตะกร้ากันลายเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันนะฮะเดี๋ยวอุ่นเครื่องไว้ประมาณ 15 นาทีก็ส่งมอบลูกค้านะครับ อันนี้ก็ใส่น้ำมันเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ นี่ฮะ อันนี้เขาเติมน้ำมันให้ 100 บาทนะครับ อันนี้เครื่องติดแล้วนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ไฟหน้านี่ LED นะฮะส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะอุ่นเครื่องนะครับประมาณ 15 นาทีแล้วก็ส่งมอบลูกค้านะฮะ เดี๋ยวให้ช่างเขาเติมลมยางให้ก่อนนะครับ เช็คลมยางให้ลูกค้านะครับ คันนี้ก็รอส่งมอบลูกค้านะฮะตอนนี้ลูกค้ามาแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ